สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เรียกว่ามาร้านดังร้าน ที่สุดของตลาดนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าอาจจะเป็นถนนคนเดินก็ได้นะครับที่นี่นะครับคนเยอะมากและร้านค้าเยอะจริง ๆ เลยนะครับ แล้วร้านเนี้ยผมจะพาเข้าไปดูนะเขาเรียกว่า เล้งนะครับ หรือว่า ต้มแซ่บต่างๆ เยอะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในว่าเขาขายอะไรมีอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ลูกค้าเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวจะแอบแอบเบียดๆแล้วก็ขอลูกค้าเข้าไปรีวิวนำมาฝากทุกท่านนะครับ เข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมต้มแซ่บนะครับขาหมูคากินะซุปเปอร์ลูกทุ่งเลยนะต้มโคล้งปลาย่างโอ้โหสารพัดเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นร้านที่ลูกค้า ยังก็ปิดทองฝังลูกนิมิตเลยนะครับนี่นะ แน่นๆกันเลยนะครับนี่นะ ขายดีมากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ก็มีราคาตามนี้นะครับ อ๋อนี่ปรับราคานะครับก็คือธรรมดาพิเศษนะธรรมดา60 70เล้งขาไก่ประมาณนี้นะครับ ทุกคน
นี่มันไก่พิเศษป่ะ
ไก่พิเศษนะ อย่างนี้ถุงเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้70ครับผม
70พื้นๆเลยใช่ไหม70
แล้วแต่สั่งครับพี่พิเศษ80ถ้าเกิดเป็นเล้งนะครับพี่
ครับผม แล้วขาไก่ล่ะครับ
ขาไก่60แล้วก็70ครับ
60และ70นะฮะ
75ครับ คิวที่75
ขาไก่
เผ็ดไหมครับพี่
ไม่เผ็ด
ธรรมดาพิเศษครับ
พิเศษ
อันนี้ไว้ต้มโคล้งใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับต้มโคล้งปลาแกะก้าง
ปลาอะไรครับเนี่ยป
ปลากดครับพี่
ลากดนะฮะ
แกะก้างแล้วไม่มีก้าง
ลมควันไหมปลากด
ใช่ครับลมฟัน
ปลากดลมควันนะ
แล้วก็ต้มแล้วก็แกะก้างออก
เอานะฮะ ที่ขายเวลาไหนเนี่ยมันก็จะหมดแล้วอ่ะ
เริ่มมาตั้งร้านบ่าย 2ครับขายได้ก็ประมาณบ่าย 3:30อะครับพี่
3 ชั่วโมงหมด
<laughs>
ไก่พิเศษ700
ตรงนี้คือ60ใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้พิเศษ70ครับ
พิเศษ70พิเศษเราเพิ่มอะไรครับ
เพิ่มขาไก่
ขาไก่
เพิ่มขาไก่
อันนี้ธรรมดา70 บาท
ธรรมดา70 บาท เล้งร้านนี้มีเนื้อแน่นๆเลยใช่ไหม
อันนี้เผ็ดปะ
ไม่ครับเป็นเล้งคอครับพี่
อ๋อเล้งคอก็มีเนื้อด้วยเนาะ
เนื้อมันจะเยอะหน่อย ใช่ครับเนื้อจะเยอะอันนี้เผ็ดน้อย
ประมาณพิเศษ
พิเศษ
มีพริกสดกับพริกแห้งเลย ใส่รวมก็ได้หรือว่าลูกค้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ได้ครับใส่ปกติก็จะใส่รวมแต่ถ้าเกิดลูกค้าจะชอบแบบอย่างใดอย่างหนึ่งก็เลือกได้ครับพี่
ก็ถ้าพริกแห้งไอ้พริกขั่วเนี่ยมันก็จะหอมนะ
ใช่ครับ
ข้างหลังนี่ก็หม้อกันมาเริ่มเลยนะเป็นหม้อเล้งกับหม้อขาไก่นะครับหรือว่า
เล้งธรรมดาขาไก่พิเศษ
เท้าไก่เนี่ยก็เรียกว่าหม้อใหญ่ๆเนี่ยเกลี้ยงแล้ว
140
มาช้าไปนะวันนี้
306 ขาไก่พิเศษเผ็ดน้อย
นี่ก็น้ำซุป
76ครับ
พิเศษ
เลย
เผ็ดกลาง ซุปเปอร์เผ็ดน้อยครับ
เอาแทนตั้งเลย
ขอบคุณมากนะครับ
คิวที่จะมาต่อไปก็คิวที่85นะฮะตอนนี้ก็
ว่า เผ็ดน้อย
76ก็คือ อย่างนี้เรามาเสียบอย่างนี้คือคนกำลังจะได้รับคิวใช่ไหมครับ
ใช่ครับคิวต่อไป77
คิวต่อไป77 มา
เอาร้อยนึงเล็งร้อยนึง ครับ เผ็ดอะไรนะพี่ ฮะ เอาเผ็ดไหม เผ็ดน้อย เผ็ดน้อย
อย่างนี้เขามาจองคิวแล้วก็ถือบัตรแล้วไปเดินที่อื่นก่อนได้เลยใช่ไหม
จองคิวแล้วก็สั่งไม่ได้ครับ
สั่งไม่ได้
ครับผม
กะเวลาแล้วก็มา
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันถึงคิวแล้วเราก็ทำอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วไปเติมน้ำที่หลัง
ใช่ครับพี่
ลูกค้ามาก็เติมน้ำให้
ใช่ ก็จะจดคิวไว้ให้
อ๋อจดคิวไว้ให้
ว่าได้คิวที่เท่าไหร่
ไม่มีตกคิวนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีเรียงคิวตลอดตามคิว
เรียงคิวตามคิวนะครับ
เรียง100เผ็ดน้อย
ถ้าคนได้ดูคลิปจะมาวันไหนได้บ้างครับ
ร้านจะหยุดทุกหลังวันพระครับผม
หลังวันพระ
หลังวันพระ2 วันครับ
อ๋อ ก็
ธรรมดาพิเศษนะ
ไปดูวันเอาเองนะวันพระวันโกนใช่ไหม เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยรู้จักนะวันพระวันโกนอ่ะ
หยุด หยุดตามร้านหมูอะพี่หลังวันพระอย่างเงี้ยหมูมันจะไม่มีไงครับ
อ๋อใช่ไหม
อ่า
นี่
ไม่มีวัตถุดิบก็เลยต้องหยุด
แล้วเราจะติดตาม เขาเรียกว่าดูได้ทางไหนว่าร้านที่ขายไม่ขาย
เอาบางทีผมก็จะติดป้ายไว้ให้ครับว่าหยุดวันไหนวันไหนมั่งครับ
มี อ๋อ หรือไม่ก็เบอร์โทรข้างหลังนะฮะ
ใช่ครับ
0879794297 สามารถโทรมาถามก่อนได้เลยนะครับ
โทรมาสั่งไว้ได้ครับพี่
สั่งไม่ได้นะฮะ
อ่า
อีกอันหนึ่งใช่ไหม
อืม คิวที่78ครับ ต้มอะไรดีครับผม
พ่อค้าก็พูดจาน่ารักมากด้วยนะครับ
ต้ม
พูดจาเพราะจริงๆ
ปลาปากเผ็ดไหมครับ
นะครับ
เอากลาง กลางกลาง เท่าไหร่ครับผมขอ 60 บาท
อันนี้เล้ง100ครับ ขอบคุณมากนะพี่
ครับผม ที่ไหนปากกลาง โอเคครับ79ครับ
เล้งกับขาไก่ปนกันสองถุงค่ะ
เผ็ดไหมครับผม เผ็ดน้อย
ต้มโคล้งเผ็ดกลางครับผม ขอบคุณมากนะครับ ครับ
เล้งรวมไก่2ถุงเผ็ดน้อย
ขนมไก่สองถุงเผ็ดน้อย
เอาเผ็ดไหมครับ
ไม่ต้องมากไม่ต้องเผ็ดมาก
ธรรมดาพิเศษครับ
พิเศษ เอาปลาด้วยเลยพี่เอาเผ็ด
ฮัลโหลครับพี่ ได้เดี๋ยวสักพักนึงนะเดี๋ยวผม ได้ครับ
นี่อะไร
ได้ ครับ อันนี้ก่อน
ปลาอะไร
ปลาเผ็ดกลาง ใส่รวมเลยไหมครับ แยก
ปลาเผ็ดกลาง
ของครับพิเศษเผ็ดน้อย ครับครับ82ครับ
82ค่ะ
ครับผม
พี่เอาปลากับขาไก่ผสมกันได้ไหม
ไม่ได้แล้วแต่ลูกค้าจะ
เอาปลากับขาไก่ผสมกันพิเศษ
ได้
คิวอันไหนอ่ะ
เผ็ดกลางนะพี่
คิวที่รถนะครับ เผ็ดกลางนะ
นี่ก็เก็บคิวตรงนี้นะครับก็เป็น
อันนี้ก็เผ็ดน้อยเหมือนกันนะครับ
เผ็ด
เผลอแป๊บเดียวนี้ก็คิวที่90แล้วนะครับ
แล้วไข่
กลาง
ครับ
สูงสุดมันมีกี่คิวเนี่ย
ไข่พิเศษ
นะ โอ้คิวหนาเป็นปึก อ๋อมีอยู่นะ98 99 100 100คิวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าครบ100คิวแล้วยังมีต่อก็เริ่มคิวหนึ่งใหม่
ได้ใช่ครับ
นี่อะไร
อันนี้รสจัด
เผ็ดพี่รสจัดจัดจัดเลย
ตัดเผ็ดเลยเนาะ
จ้าเผ็ด
โอ้จัดเมื่อกี้เห็นใส่พริก <laughs> น่ากลัวจังเลยพี่
ตามใจลูกค้า
เอาใจลูกค้า จัดเราก็จัดลูกค้าเหมือนกันไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โห ทั้งหอมทั้งเผ็ดเลยครับเนี่ยนะ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยเผ็ด
อันนี้ต้มโคล้งปลาย่างครับพี่รสจัด
ต้มโคล้งปลาย่างเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้60 บาทครับแกะก้างแล้ว
แกะก้างแล้วด้วยนะ
ครับผมอันนี้อะไร
อันนี้รวมไก่เผ็ดกลาง80 บาท
อ๋อ
เผ็ดกลางใส่ขนาดไหนหนึ่ง
ครึ่งช้อนนะครับพี่
ครึ่งช้อน
แล้วก็มาใส่
130
นี่พริกขั่วด้วยครับ
อ๋อนะฮะ
พริกขั่วในครัววันตะวันนะพี่
แล้วมีไหมแบบไม่เอาพริกเลยอ่ะ
มีครับพี่แยกไปได้
มีครับแยกพริกไป
อ๋อแยกพริกไปนะฮะ
ครับผม
รั่ว
ด้วยเหรอ ทำไหม
น้ำมะนาวก็เรียกว่าน้ำมะนาวสดน้ำปลาปรุงรสกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็นร้านนะครับ ร้านดังร้านหนึ่งเลยนะครับเขาเรียกว่า ถนนคนเดินไหม นะตลาดองค์การโทรศัพท์นะครับ
ใช่ครับ
ที่83
เผ็ดกลาง 84ครับ คิวที่84ครับ 53ครับจ้ะ เห็นไหมพี่
ต้มโคล้งเผ็ดกลางครับ
หนู
ขอบคุณนะครับผม
สามถุง
ปลาย่างนี่เตรียมวันกี่ชุดครับพี่
วันนี้40 40 50ชุดครับวันนี้
40-50ชุด
เล้งหมดยังคะ เล้งมีอยู่ไหมคะ
เล้งหมดแล้วครับโทษทีนะครับ
งั้นฝากเอาฝากไว้เดี๋ยวมาเอา
เหลือต้มโคล้งกับต้มซุปเปอร์นะครับ
เอาซุปเปอร์เอาซุปเปอร์
อันนี้เผ็ดปะ รสจัดจัด
ซุปเปอร์เดี๋ยวมา
ซุปเปอร์เผ็ดไหมพี่
เผ็ดกลางรสชาติเผ็ดกลาง
อันนี้เอาบัตรคิวไปก่อนแต่ยังไม่มีเมนูใช่ไหมครับ
อันนี้คืออันไหนครับเวลาสั่งไว้
หมายถึงลูกค้าเอาบัตรคิวไปก่อนอะแล้วมาสั่งเมนูที่หลังใช่ไหม
ก็คือสั่งไว้เลยแล้วก็มารับว่าได้คิวที่เท่าไหร่ผมก็จะจดไว้ให้
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
ข้างหลังนี่ลูกค้านะ ยืนรอแต่วันนี้ลมเย็นหน่อยนะครับในวันนี้
วันนี้ดีหน่อยฝนไม่ตก
อย่าเลยอย่าเลย
เนี่ย
นะ
ชอบมาเย็น
จะมาเย็นๆนะครับ ร้อนดีกว่าเนาะ
ๆครับ
ตอนนี้ก็ เป็น เกือบจะครบ100แล้วนะครับนี่นะฮะ
เมื่อกี้30ครับผม อันนี้คิวอะไรนะครับ
ทุกท่านนะครับก็มากันได้นะครับ ที่ตลาดองค์การโทรศัพท์นะครับ
อ๋อ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะครับ
300 85ครับผม